เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ เอาไปขับใส่จ่ายตลาดซื้อกับข้าวส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนได้สบาย คันเล็กขับง่ายครับคล่องตัวหาที่จอดง่ายด้วย เป็น Chery QQ ครับ ปี 2011 นะครับ เครื่องเกียร์ดี ภาษีมีนา 67 นะภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ เล่มเอกสารครบๆกับราคา 33,000 บาทนั่นเอง ราคามอไซค์ครับ รถสวยๆ ขับใช้งานสบายๆ กระจกไฟฟ้านะครับ ประตูรีโมท แอร์เย็น วิทยุครบ พร้อมใช้งานได้เลย ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ พวงมาลัย power ขับง่ายครับ สบายคล่องตัว เติม E20 ได้ด้วย ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่แก๊ส ขับทางไกลได้ ความร้อนปกติไม่มีปัญหา เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่โคราชครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ